มื้อนี้พามาเบิ่งหอยเชอรี่เด้อจ้ะ อันนี้เอาลงมาไปข้างล่าง ที่ใส่ในกล่องจ้ะ ทั้งหมดมีสี่ชั้น ดึงขยับเลื่อนมาเลี้ยงหอยเชอรี่ในกล่อง ชั้นบนนี้จะเป็นผักบุ้งจ้ะ หลังจากที่เฮาเลี้ยงเฮาเลี้ยงอยู่เทิงห้องแล้วเนาะ ก็เลยเอาลงมาไว้ข้างล่างจ้ะ โดยเลี้ยงใส่ในกล่องพลาสติก อันนี้ก็น้ำนี่จะเปลี่ยนสองมื้อเปลี่ยนเที่ยจ้ะ เพราะว่า เอ่อ มันขุ่น ถ้ามันขุ่นหือน้ำเสียจะเฮ็ดให้หอยเชอรี่ตาย มันชอบความสะอาดมาก ตัวเองก็เอาผักบุ้งมาให้มันเกาะ แล้วก็ที่เป็นเม็ดๆอยู่เนี่ยจะเป็นอาหารปลาดุกใส่แค่หยิบมือหนึ่ง มื้อที่ที่สองเม็ดๆพวกนี้มันก็จะแตกละลายจ้ะ แล้วก็เป็นอาหารกับหอยเชอรี่ เอ่อ ถ้าเฮาปิดไปเลยจ้ะ มันจะบ่มีแสงแดด มันจะปิดไปเลยแล้วมันจะมืด แล้วส่วนตัวย้านผักบุ้งตายก็เลยจะเฮ็ดออกมาอย่างนี้ ให้ผักบุ้งอยู่ในน้ำได้แล้วก็มีชีวิต แล้วก็ให้หอยเชอรี่เกาะแล้วก็กินใบได้ ก็เลยจะบ่ปิดสนิทจ้ะ เบิ่งเด้อ อันนี้คือปิดไปให้เบิ่งซื่อๆ ชั้นที่สองกับผักบุ้งคือกัน ผักชะยาให้เขานำแน่จ้ะ จะเปลี่ยนน้ำทุกสองมื้อ ถ้าขยันแน่ก็มื้อหนึ่งก็ลงมาเปลี่ยนให้เขาจ้ะ ตอนเช้าๆหอยเชอรี่จะไต่ขึ้นอ้อม อันนี้หมด อันนี้มันลงไปข้างล่าง มันเกาะอยู่ใต้ผักบุ้งอยู่จ้ะ ที่เอามาจากเก็บมาจากแหล่งธรรมชาติแล้วก็มาลองมาทดเลี้ยง มาเพาะเองแล้วก็ทดลองเลี้ยงนะ เอ่อ ตอนเอามาน้อยๆมันแทบจะบ่เห็นโตหอยเชอรี่เลยจ้ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มใหญ่แล้วจ้ะ อันนี้ชั้นที่สี่ สังเกตว่ามันมีบางส่วนที่หอยเชอรี่เห็นบ่นี่จ้ะ อันนี้คือเกาะ หอยเชอรี่เกาะอยู่ บางส่วนก็ลงไปกินใบ ใบผักจนใบผักเปื่อยจ้ะ เนี่ยจ้ะ จะมาเบิ่งตามใบผักบุ้งเดี๋ยวขึ้นมาให้เบิ่ง อันนี้ก็คือ นี่จ้ะหอยเชอรี่ เขามีชีวิตนะ เขามีชีวิตแล้วก็โตใหญ่นำ เห็นปะเริ่มใหญ่แล้วจ้ะ ใหญ่คัก กินใบไม้ วันนี้ก็มาทักทายนะคะ นี้ก็มาทักทายค่ะ เลี้ยงหอยเชอรี่ บ๊ายบาย เข้าป่าวันนี้เข้าป่า